สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชาย Estate Corner โคราชนะครับ วันนี้ผมมีทรัพย์สำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบน้ำซึมบ่อทราย หรือว่าลงทุนแบบอพาร์ตเมนต์หอพักให้เช่าที่ทำเลดีๆนะแล้วก็ผลตอบแทนประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้เลย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
ตอนนี้ผมอยู่ที่นำชัยอพาร์ตเมนต์ซึ่งนำชัยอพาร์ตเมนต์เนี่ยทำเลดีมากอยู่แถวโซนเซฟวันนะครับมันดียังไงเนี่ยผมพามาเดินดูนะครับ แยกที่คุณที่ผมชี้ไปนะนะก็คือเส้นเนี่ยไปทางเส้นเซฟวันนะครับห่างจากเซฟวันประมาณสักโลนิดๆเองนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคุณจะเลี้ยวตรงวนิดานะครับวนิดาที่ขายซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้ามานะครับแค่หกสิบเมตรคุณก็จะถึงอพาร์ตเมนต์หลังนี้เลยนะครับแล้วตรงนี้ห่างจากเซฟวันนิดเดียวครับแล้วก็ห่างจากเส้นมิตรภาพนะแค่ประมาณโลโลนิดๆนะครับหรือเดินทางประมาณสักสองนาทีคุณก็ถึงเส้นมิตรภาพเลยไปทำงานที่ไหนก็ใกล้นะครับมีรถเมล์ผ่านไปผ่านมาตลอดเลยนะครับแล้วก็ใกล้โรงเรียนราชสีมาด้วยไปด้านนี้ประมาณสักสองโลนะครับหรือว่าไปทำงานที่สำเพ็งนะครับสำเพ็งโคราชเนี่ยก็ประมาณโลหน่อยๆเองนะครับแล้วหาของกินง่ายนะครับนอกจากเซฟวันแล้วเป็นตลาดเย็นเนาะตอนเช้าเนี่ยคุณก็มาที่นี่ครับ การเคหะตลาดเคหะเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เองข้างในนะคนเยอะมากนะครับเพราะเป็นหมู่บ้านเคหะเนาะคนคนเยอะจริงๆมีทั้งเซเว่นมีอะไรเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ยอพาร์ตเมนต์ที่ผมชี้คุณอยู่เนี่ยคนเต็มเกือบตลอดเลยนะครับหลังนี้ชื่อว่านำชัยอพาร์ตเมนต์สีสันสดใสสีม่วงมีที่เดียวในในแถวโซนนี้แหละมีสีม่วงอยู่ที่เดียวซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์สามชั้นนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาแต่งเป็นสี่ชั้นนะชั้นล่างเนี่ยเขาให้เช่าสองห้องเนี่ยให้เช่าเดือนละ สามพันห้าร้อย สองห้องนะครับห้องละ สามพันห้าร้อย นะแล้วก็ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เนี่ยเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าทั้งหมดเนี่ยสิบแปดห้องนะครับสิบแปดห้องมันก็จะมีตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สามพัน อย่างเงี้ยเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกัน อ่า ด้านนี้เลยครับ สองห้องนี้เขาให้เช่านะก็จะมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ได้หลายคันมากเลยนะครับนะคือจริงๆเอารถยนต์มาจอดก็ยังได้เลยนะครับแล้วทางเข้าเนี่ยคุณสามารถเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดได้อีกนะครับแล้วเขาก็มีนี่ให้ด้วยเครื่องซักผ้านะครับเป็นตู้หยอดเหรียญก็ได้กำไรจากตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็ขึ้นไปทางด้านนี้ได้เลยนะครับที่เนี่ยเขาก็จะมีความระบบรักษาความปลอดภัยนะเขาก็จะมีกล้อง ซี ซี ที วี ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ไม่มียามนะครับแต่ต้องสแกนบัตรเพื่อเข้าไปนะครับโอเค ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวผมขอถอดชุดก่อนแล้วเดินไปดูข้างในกันครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาถึงพามาเดินดูห้องนะครับ คือชั้นล่างเนี่ยเขาจะให้เช่าเนาะอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ชั้นบนเนี่ยเขาจะมีห้องด้วยกันสอง type นะครับ ก็คือมี type มีแอร์กับไม่มีแอร์ แล้วก็บ้านฝั่งนี้ก็จะเป็นมีแบบระเบียงด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบมีแอร์และไม่มีระเบียงนะครับ ซึ่งห้องไม่มีแอร์เนี่ยเขาจะให้เช่าเดือนละ สองพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดห้องมีแอร์เขาให้เช่าเดือนละ สามพัน นะครับ อ่ะมาเดินดูกัน อ่า ด้านนี้เลย ตัวห้องเนี่ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ เป็นห้องสี่คูณสี่แล้วห้องน้ำอีก สี่ ตารางเมตร เป็นสองคูณสองนะครับ ห้อง สามพัน เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออันนี้มีแอร์ให้นะ แล้วก็มีโซฟา มีเตียง มีตู้เย็น มีตู้ซักผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะครับ แล้วก็มีพัดลมให้ด้วยอีกหนึ่งตัว อันนี้คือห้องแบบมีแอร์ ตัวนี้เนี่ยห้องเนี่ยจะหันหน้าเข้าไปที่ ที่ถนนนะครับ ก็ได้แสงอะไรดีครับ ตัวห้องอ่ะไม่ได้ใหม่นะครับ แต่ว่าก็ดู คือว่าอยู่ได้อ่ะ ก็ไม่ได้เก่าอ่ะ สีอะไรเหมือนเขาเพิ่งทาใหม่ด้วยซ้ำนะครับ มาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างนะ ถ้าเกิดเทียบกับราคาขนาดนี้นะ ห้องน้ำประมาณสัก สี่ถึงห้า ตารางเมตรได้นะครับ ก็คือมีห้องมีสุขภัณฑ์ American Standard ให้นะ แล้วก็มีฝักบัวให้นะครับ แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับ อันนี้ก็คือห้อง สามพัน บาท ซึ่งเขามีห้องอย่างเงี้ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ห้องนะครับ รายได้นะครับ แล้วหักหักค่าใช้จ่ายแล้วเขาจะเหลือกำไรประมาณเดือนละ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วเจ้าของเนี่ยบอกไว้ก็ราคาสมเหตุสมผลนะ เขาบอกไว้อยู่ที่ สิบห้า ล้านนะครับ ซึ่ง สิบห้า ล้านเนี่ยเทียบกับกำไรประมาณ หกหมื่น กว่าบาท ผมก็ตียิวมาได้อยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดแปด สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ใครที่มองหาทรัพย์แบบนี้อยู่นะ คือลงทุนปุ๊บแล้วได้เงินเลยโดยทันทีไม่ต้องรอสร้างไม่ต้องรอคนเข้ามาแล้วทำเลก็ดีด้วยใกล้กับ ใกล้กับเซฟวันนะครับ ใกล้กับตลาดเคหะนะครับ ไปมิตรภาพก็ใกล้ๆนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไปโรงเรียนต่างๆ โรงเรียนราชสีมานะครับ โรงเรียนอุบลรัตน์เข้าเมืองก็ง่ายนะครับ หรือว่า แถวนี้เนี่ยทำไมคนถึงเช่าเยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเซลล์เนาะ แล้วก็พนักงาน ต่างๆ พนักงานโรงงาน พนักงานพวกเซเว่น พนักงานที่อยู่ในในแถวเซฟวันแถวเนี้ยก็จะเช่าตลอด เช่าเต็มเกือบเกือบตลอดเลยนะครับ ใครสนใจทรัพย์นี้นะ คุณก็โทรหาผมได้นะครับ ตามหมายเลขด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ใครที่ มีทรัพย์อยากจะฝากขายนะครับมีมีคอนโดมีบ้านนะครับหรือว่ามีอพาร์ตเมนต์อยากจะปล่อยขายปล่อยเช่าเนี่ยก็ติดต่อเราได้กับ Estate Corner โคราชใครสนใจนะครับแล้วถูกใจทรัพย์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานทุกคนของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับชาย Estate Corner โคราชครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.